ติดหญิง EP แรกของผม เดี๋ยวผมจะตามหญิงไปทำจมูกใหม่กัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจมูกจะปัง หรือว่าจะพังกันแน่
มันเจ็บไหมอ่ะ
ตรงนี้ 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 แล้วก็ข้างใน เจ็บไหม
เขายัดซิลิโคนไปปุ๊บฉันเจ็บแล้วบอกเจ็บค่ะแล้วคิดอยู่อย่างเดียวคือกลัวทำอะไร
ทะลุปะเนี่ยเออ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ดูดิ
วันนี้เป็นวันนัดทำจมูก ทำคลินิก <laughs> ทำคลินิกวะทำที่คลินิกไหน
ด็อกเตอร์ไซน์
ทำด็อกเตอร์ไซน์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เรามาถึงยังคลินิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
เฉยๆง่วงนอน
ง่วงนอน นี่นะฮะ เรามาอยู่หน้าคลินิกแล้ว เดี๋ยวไปรอดูกัน ไป แอบตื่นเต้นแทนเหมือนกัน ตอนนี้ก็นั่งรอไป consult กับคุณหมออยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ทำแบบไหนแล้วจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรา consult เสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะถาม แล้วเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนอีกทีนึงนะฮะว่าได้ทำแบบไหนเป็นแบบไหน มี option แบบไหนบ้างในการทำอะไรเงี้ยฮะ ไปดูกัน คุณหมอว่าไง
ก็เหมือนเดิม semi open ลองไปจมูก
semi open แล้วก็ลองปลายจมูก
อืม
ลองปลายจมูกกับไม่ลองปลายจมูกนี่มันแตกต่างกันยังไง
ก็ถ้าไม่ลองมันเสี่ยงทะลุไงถ้าเนื้อน้อย
แล้วไอ้ทะลุหรือไม่ทะลุมันดูตรงไหนแล้วฮะ
ปลายแดง
จับค่ะจับแล้วก็ลองจับดูว่าจมูกเราเนื้อเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแก้ไปกี่รอบแล้วเราทำกี่รอบแล้ว
ตอนแรกคุยไว้เท่าไหร่ ที่นี่
หมื่น 20,000
20,000ทำไปทำมา
40,000มันเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บ
เรารู้สึกตัวใช่ไหม
เรารู้สึก
แต่มันไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บเลยสักนิดเดียว มันจะเจ็บตอนฉีดยาชาตอนโน้ตทำอะนะเขาจะฉีดยาชาข้างในประมาณหลายเข็มเลย
เจ็บ
ตรงนี้ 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 แล้วก็ข้างใน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ตอนโอ๊ตตอนก่อนเข้าห้องผ่าตัดโอ๊ตตื่นเต้นไหม
อุ้ยใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับเลย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องทำศัลยกรรม
เหมือนกันเลย
พอเข้าไปถึงห้องผ่าตัดอะเขาเอารูปมาให้ดูเต็มไปหมดเลยนะ รูปแบบจมูกผู้ชาย ทรงจมูกผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าอยากรอแบบมาริโอครับ มองเงี้ย
อืม
แล้วบอกว่า แล้วอยากทำทรงไหนลูก เขาบอกเขาไม่มีทรงไหนครับ เอาทรงที่เข้ากับหน้าผม แต่ทำออกมาให้หล่อเหมือนมาริโอ
อืม
เป็นไงทำออกมาก็หล่อเหมือนมาริโอจริงๆด้วยหมอนี่เก่งจริง
มันอีกแล้ว
เป็นไงบ้าง เจ็บไหม
อืมไม่รู้อ่ะ
โอเค
มันมึนๆอยู่อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบนรถก่อน
หน้าแก้มสองฝั่งแล้วก็จมูกสามจุด
เออ เออ
หน้าแก้มเจ็บชิบหาย
ฉันโดนตรงนี้สองจุดตรงนี้สองจุดในจมูกสองจุดตรงฐานจมูกสองจุด
เออเออตอนแรกของฉันเขาไม่ฉีดตรงฐานเขายัดซิลิโคนไปปุ๊บฉันเจ็บแล้วบอกเจ็บค่ะค่อยฉีด
คิวน้ำ
ให้ฉันโดนหน้าผากอยู่ปะวะ โอเคโดนอยู่
นี่คือการเสริมจมูกเพื่อความปังนะฮะ
จะบอกเลยนะว่าตอนทำอยู่อะในหัวอะคิดทบทวนจนหายใจไม่ออกอะ แล้วคิดอยู่อย่างเดียวคือกูทำอะไร กูทำทำไม
ถ้าสมมติ
แล้วเห็นจมูกแล้วชอบไหม
ตอนเห็นตอนแรกอะมันรู้สึกว่า
ไม่ต่าง
เออไม่ต่างก่อนจะให้ดูหมอถามว่ากลัวเลือดไหมบอกนิดนึงค่ะพอเห็นของจริงไอ้เหี้ยเกือบวูบ
เฮียกับวูบ
โอ้โหแม่งโคตรสยองเลยหมอเลยแบบว่าเอากระจกหลบเลยแล้วก็ให้ดูด้านข้างแทนก็โอเคแต่แบบ
แต่ ของฉันต้องเห็นนะเขารู้สึกเฮียพุ่งมากเฮีย
พุ่งมากเนี่ยของเธอพุ่งมาก
โอเคพุ่งจริง
พุ่งแบบพุ่งมากแบบเฮียตกใจ
ของปลายก็พุ่ง
ขอรีวิวคุณหมอกับแบบพยาบาลที่นี่กับเออคือน่ารักมากๆคุณหมอจะแบบก่อนจะฉีดยาชาคุณหมอจะแบบว่าอดทนนะคะไม่เจ็บ
เป็นไง
เออ
นะคะนิดเดียวนะคะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราฮึบเว้ย
ไม่เก่งไม่เก่งนะคะสู้ๆนะคะแบบนิดเดียวค่ะ
เออแบบ มันทำให้เราฮึบอ่ะดีมาก
แล้ว เขาจะบอกตลอดเลยนะว่า เดี๋ยวจะฉีดอันนี้นะคะเดี๋ยวทำอันนี้เออคือด้วยความที่ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหมนะแต่ว่าคือด้วยความที่เราไม่เคยศัลยกรรมใช่ไหมเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะต้องเขาจะบอกอะไรยังไง
จะทำวันนี้จะทำวันนี้อะไรเงี้ยเออ ใช่
แล้วคือตอนที่ไป consult ตอนแรกอ่ะเข้าไปใช่ป่ะหมอให้ดูหมดเลยนะ
อืม
จมูกเดิมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคือปีกจมูกสองข้างความหนาไม่เท่ากันนะเออเวลาทำออกมามันก็จะไม่เท่ากันเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราไม่ทำอะไรกับปีกจมูก
อืม เออเออ ใช่อันเนี้ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
แล้วแบบเฮ้ยเขาให้เราดูทุกอย่างเลยเว้ยแล้วเออฉันก็ไม่เคยรู้นะว่า
เออ ไม่รู้ว่าตัวเองจมูกเบี้ยวหรือรูจมูกไม่เท่ากัน
เออใช่ แล้วเขาบอกว่าแต่ว่าแกนตรงมากเลยนะคะคือแบบเป็นคนที่แบบแกนตรงเป๊ะเลยเออเขาบอกเนี่ยแกนตรงเขาเอาไม้ใช่ป่ะทาบหน้าจอให้ดูว่าเนี่ยแกนตรงมากเลยนะคะโอเคค่ะปีกจมูกไม่ต้องตัดนะคะปีกจมูกสวยแล้วคือกำลังดีความกว้างหมอว่าโอเคแล้วแต่ถ้าจะทำให้ปีกจมูกสวยกว่านี้ก็คือฉีดโบท็อกซ์ค่ะฉีดโบท็อกซ์ให้แบบปีกจมูกมันแบบมันเข้าเออมันเข้าแต่ว่าฉีดข้างเดียวนะคะให้มันลงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ทำ
อืม เออ มันยุบลงอืม เธอตอกนี่หว่าฉันได้ยินเสียงเธอ
ใช่ ตอกตอกตอกอืม
ตอกตอกตอนแรกว่าเสียงเฮียอะไรวะใครทำอะไรวะ
เสียงก่อสร้างเหรอ
พอนึกได้อ๋อพี่มาริเขาเตือนไว้แล้วว่าถ้าตอกฐานอะมันจะมีเสียงตอกตอก
เออ
เฮีย
แล้วตอนตะไบอะคืดคืดคืด
อืมเนี่ยเริ่มปวดใต้ตาละเริ่มมาละ
คืด แต่จะบอกว่าตอนที่ตอกอะ ชอบมากหมอจะคนจับชอบแล้วก็ให้เอด้าช่วยตอกใช่ไหม เอด้าก็จะตอกแบบผู้ช่วยเออช่วยตอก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 แรงหน่อยค่ะเบาหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือหมอจะคอยแบบ
อืม
เพราะว่าหมอจะต้องคอยจับว่ากระดูกตรงเนี้ยมันขยับคือระหว่างนอนอยู่ก็เลยถามหมอว่าหมอครับไอ้ที่ตอกต่อครับมันจะหายไปไหนหมอก็เลยบอกว่า
อืมอืม
ที่ตอกอ่ะมันก็จะแบบคือแค่ไปทำการทำให้กระดูกมันหักเฉยๆเออพอหักมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในเออมันก็คือแบบไม่ได้แบบทำให้แบบ
ไม่ได้เหมือนการแซะหรือร่อนอะไรเออ
เออใช่ไม่ได้เอาออกไม่ได้แบบตัดเอาออกอะไรเงี้ยอ๋อเออก็เพิ่งรู้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
แล้วหมอก็อธิบายนะแบบเดี๋ยวเย็บอินทิโดมนะคะเดี๋ยวจะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ดีบอกตลอดเลยว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วเราจะได้เตรียมใจว่าตอนนี้เขาจะทำอะไรกับเราอืมยิ่งตอนแรกที่จะฉีดยาชาไม่ต้องเกร็งนะคะไม่ต้องเกร็งถ้าเจ็บบีบมือตัวเองนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออของฉันเขาเอาพี่พยาบาลมาให้ฉันบีบมือ
เออถ้าแบบถ้าเจ็บบีบนะคะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักมาก
เออดีมาก
นี่คือสภาพวันที่2นะ
ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนี่เหมือนเดิม
เปลี่ยนแปลงใต้ตาช้ำมากขึ้น นี่คือขั้นตอนวิธีการล้างแผล ไม่รู้ผิดถูก
ทำไมปลายจมูกมันแดงจังทะลุปะเนี่ย ถ้าลองแล้วทะลุนี่ก็คือสุดยอดนะ
อย่างแรกคือเราจะต้องล้างน้ำเกลือก่อนนะฮะ
เออลองแล้วทำไมไม่หยุดอ่ะ
อ้าว
อยากเล่น
นึกว่าร้องเล่น
ลองเล่นไง
โอ้ยเดี๋ยวก็ซัดหน้าหงายเลย
แม่งแค่จะยิ้มยังไม่ได้เลยอ่ะ
อยากปังต้องอดทน
เฮ้ยโอ๊ย
เจ็บเหรอ
เจ็บ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำไมเมื่อกี้เจ็บวะ
น่าจะโดนไหม ขั้นตอนต่อไปคือลงเบตาดีนนะฮะ ต้องล้างอย่างต่ำวันละ2ครั้ง รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ พูดไม่ได้
แสบ
รอก่อนยังไม่เสร็จ ต่อไปคือทาขี้ผึ้ง
หูก็ปวดนะทุกคนแต่ว่าไม่เท่าจมูกแต่ว่า ก็ปวดอ่ะก็คือนอนก็ลงแรงไม่ได้อ่ะ
ขี้ผึ้ง
ให้มันจึงนึง
3วัน ทาแค่3วันแรก
เออแต่เขาบอกว่าทาแค่3 วันเท่านั้น
มาเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูวันต่อไปกัน
ก็สภาพนี้แหละเราดูตอนสวยเลยจบ
ผ่านไป7วันฮะ ดู
อะไรจ้ะ โอ้โหสภาพ ก็สวยอ่ะบอกเลยคันนี้ขนาดบวมนะ
ผ่านไป7วันนะฮะ วันนี้เราก็มีนัดกับหมอว่าเราจะต้องไปเอาเฝือกออก ตอนนี้เราก็มาถึงที่คลินิกเรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้ปายกับพี่ชายผมก็มาถอดเฝือก สวัสดีครับ
มาเช็คแผลอะที่นัดไว้
ปลายจมูกยังแอบแดงอยู่ใช่ไหม
มันก็แดงแบบตะโกนนะแดงตั้งแต่วันที่2
ไม่แอบ แดงตั้งแต่วันที่2 นี่วันที่7แล้ว ก็ยังไม่หายแดง ตอนนี้ก็คือกำลังนั่งรอหมออยู่นะฮะ รองเท้าน่ารัก รอคุณหมอเรียกเข้าไปอยู่นะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันตอนเข้าไปหาคุณหมอเสร็จแล้วนะฮะ ว่า หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะต้องทำอะไรบ้าง จะแค่ถอดเฝือกหรือว่าจะต้องตัดไหมเลย โอ้ย พุ่งอยู่นะ
พุ่งมาก
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวอีก7 วันก็จะต้องมา ตัดไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนไหวตอนตัดไหมแล้วกัน โอเคไหมไป เราถึงคลินิกแล้วนะฮะ เรากำลังมาคลินิกเพื่อพาปายและพี่ชายผมมาตัดไหม อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายกับการมาคลินิกครั้งนี้นะฮะ สวัสดีครับ
นี่คือจมูก14 วันนะคะ
จมูก14 วัน
ใช่
โด่งได้แค่นี้
ก็โด่งกว่าเองไอ้10 ปี
โอ้ยแรงมากเลย
ไอ้ซิลิโคนเก่าเอ้ย
โอ้ยแรงมากเลย
ถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย เป็นบ้านคาเดเชียนเหรอ เคยดูป่ะบ้านคาเดเชียนอะ
ไม่เคยเคยดูแต่บ้านหมอปลา
ดูแต่บ้านหมอปลา
ทำไมอ่ะ ผม FC พี่เอกคุง
เจ็บแผล
บ้านหมอปลารวมเหล่า adventure หมอปลานี่น่าจะเป็นเหมือนไอรอนแมน
ไม่หมอปลาเป็นธานอส
ก็คือปายก็ยังไม่ได้ ตัดไหมที่จมูกนะฮะ พี่เอก็ยังไม่ได้ตัดไหมที่จมูก เนื่องจากว่าแผลยังไม่หายดีเลยยังไม่สามารถตัดไหมที่จมูกได้ เหมือนกับแผลข้างในจมูกมันยังไม่แห้งใช่ไหม
มีน้ำมูกเยอะ
มีน้ำมูกเยอะ
แสบมาก
มันก็เลยตัดไม่ได้เพราะจมูกชื้น
แต่ตอนเขาล้างจมูกอะ ปลายจมูกอะ กึกกึกกึกแบบ
เขาล้างจมูกแรงอะ
คือเราอะทะนุถนอมของเรามาแบบ4 วันอะ พอมาถึงคลินิกเท่านั้นแหละ เราน้ำตาไหล เอาจริงนะทำจมูกเจ็บสุดคือล้าง ฝากหูแล้ว
นี่คือวันสุดท้ายที่จะต้องมาตัดไหมนะฮะ รอดูนะว่าตัดไหมจะเจ็บหรือเปล่า คิดว่าตัดไหมเจ็บไหมฮะ
เจ็บ เพราะเคยตัดตรงนี้ก็เสียวๆนิดๆแต่อันนี้ที่มันแคบกว่า น่าจะเจ็บไหม อย่างเรา มีเลือดเกิดกลางงูอย่างนี้
พอใจกับทรงจมูกไหม
พอใจนะ ไปไหนก็มีแต่คนทัก
จมูกสวย
ทำมาเหรอ ชอบที่ทักอย่างนี้
รอบนี้ก็ยังไม่ได้ตัดอีกใช่ไหมฮะ
ตัดไปรูนึงแล้วค่ะ
ตัดไปข้างเดียว
เหลือข้างที่น้ำมูกไหล
สาเหตุที่ตัดไม่ได้ก็เพราะว่ายังมีน้ำมูกไหลนะฮะ
เจ็บมากเหมือนเอากรรไกร
เลยทำให้ยังไม่สามารถ ตัดไหมได้ ตัดไหมเจ็บไหมฮะ
ตัดไหมเหรอ ก็เจ็บแต่ว่า ไม่เจ็บเท่าโดนล้างจมูกหรอก
ไม่แต่ล้างจมูกเจ็บสุดแล้ว
โอเค แต่ว่ายังไม่เสร็จแต่เราต้องมากันต่อนะในอีกหนึ่งอาทิตย์ รอตัดไหม
นี่คุณเรื่อง
โอเคไป
ไม่มีไหมข้างแล้วแบบมันโล่งมากเลยอะ
โล่งไหม
อืมมีมันยังตึงๆอยู่อะ
ข้างไหนออก
ข้างนี้ออก ตอนแรกดีใจมากอยู่บนเขียงเฮ้ยตัดใหม่ได้แล้วพอใหม่ข้างหนึ่งอ่ะข้างนี้ยังตัดไม่ได้นะคะ
โอเคค่ะเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
เพราะขี้มูกเยอะนะฮะเลยไม่สามารถตัดไหมได้ คนนี้คือทำหลังสุดนะฮะ
ทำที่หลังหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ได้ตัดไหมก่อน ได้ทำทุกอย่างก่อน บ๊ายบายนะ
ไม่ทำคือแบบทำที่หลังหนึ่งอาทิตย์กินทุกอย่างที่เขาห้ามนอนตะแคงเลย
เมื่อวานกินผัดไทยกุ้งสดกับหอยทอด
อืมแต่ว่าตัดไหมก่อนแผลแห้งดีมาก
ก็เท่ากับว่าใน1สัปดาห์ข้างหน้าผมก็ต้องมาที่นี่ใหม่นะฮะ อีกครั้งแล้วสินะ ที่เราจะต้องมาที่นี่ และหวังว่าเราจะได้ตัดไหมกันนะฮะในครั้งนี้ คิดว่าวันนี้เราจะได้ตัดไหมอีกหนึ่งข้างนะฮะ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยน้ำมูกเยอะไม่สามารถตัดได้แค่ข้างเดียว หมอก็เลยเลื่อนนัดมาวันนี้ หวังว่าวันนี้เราจะได้ตัดไหมกัน เพื่อความปังของจมูก
อืม ลดลงเยอะแล้วไหมจากวันแรก
แต่เราไปรอดูกันนะฮะว่า จะได้ตัดไหมโอเค ตัดแล้วเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ตรงนี้จะเจ็บหน่อยนึง
ครบแล้วสองข้าง
แต่อีด้ามือเบานะ
มือเบามาก
ใช่แต่ข้างบนคือไม่รู้เลยเว้ยคือแบบตอนแรกเจ็บไหมครับเสร็จแล้วตัดแล้วเหรอครับคือไม่รู้เลยเว้ย
โล่งไหม
ไอ้ตรงเนี้ยมันเจ็บเหมือนถอนขนจมูกอะ
โล่งเลย
ดีใจด้วย สักเซสละ ไป ทำไมแฟนถึงเลือกทำจมูก
เพราะว่าคือมูเตลูมันก็คู่กับผู้หญิงอะเนาะ
เพราะความเชื่อ
มันก็ด้วยความด้วยเอาจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเสียหายป้ากันมูอะเออ
อ่า
ต่อให้ทำตามหรือไม่ทำตามมันก็ไม่มีอะไรเสียหายไงตอนแรกก่อนเลยนะคือเราอะปีเนี้ยเราตั้งใจจะทำธุรกิจ
อ่า
อืมแล้วเราอะเป็นคนวิตกจริตอะเออชอบแบบกลัวอะไรที่มันยังมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยแบบ
อ่า อ่า
ทำยังไงดี เออทีนี้เราก็เลยเริ่มจากการไปดูโหงวเฮ้งก่อนซินแสเนี่ยเขาบอกว่าจมูกของคนโหงวเฮ้งรวยเนี่ยก็คือต้องจมูกเหมือนจมูกทรงชมพู่คือจมูกบานอะไรอย่างเงี้ยคือปีกจมูกเยอะอะเออนั่นนะคือรวยแล้วก็พวกที่แบบว่าจมูกอาภัพจมูกจนจมูกอับจนอะก็คือจมูกปากเหี่ยวก็คือทรงจมูกของดิฉันเดี๋ยวขึ้นหน้าเดิมให้มันโด่งจริงอะแต่มันเหี่ยวเป็นปากนกเงือกอะเออคือแบบนั่นแหละคือมันไม่ดีมันยังไงก็ไม่รวยอะเออ
อ่า อืม มันไม่ดี อืม
แล้วเราแบบทำธุรกิจอะเนาะเราก็อยากทำทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรเสียหายก็เลยเออเอาทำไปเลยจบๆแค่นั้นเองการทำศัลยกรรมครั้งนี้
ก่อนทำนี่รู้สึกว่ามันจะต้องเจ็บไหม
ด้วยความที่แบบว่าคนรอบตัวเราอ่ะแบบทำจมูกเยอะทั้งเพื่อนเอยแล้วก็แฟนเราเอยใช่ปะทุกคนก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าฉีดยาชาเจ็บที่เหลือไม่เจ็บไอเราอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เชื่อเพราะว่า
เจ็บจริง
ไอ้เหี้ยมันคือมีดกรีดมันจะไม่เจ็บได้ยังไงยาชามันช่วยได้ขนาดนั้นแต่พอถึงตอนทำเองอ่ะมันก็ไม่เจ็บจริงๆยาชาก็เจ็บแค่ยาชาจริงๆแต่การฉีดยาชาเขาฉีดหลายจุดอะทุกคนแบบมันก็ไม่ได้เจ็บทุกจุดขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็บอกเลยนะว่ามันเป็นความเจ็บที่ทนได้อกหักเจ็บกว่าเยอะ
นั่นแหละ หลังจากฉีดยาชาตอนหมอทำอ่ะมีความรู้สึกยังไง
ตอนทำอ่ะก็คือของปายอ่ะทำผ่าตัดหลังหูด้วยใช่ไหมตอนหลังหูมันรู้สึกได้ถึงตอนเขากรีดตอนแบบคือเราต้องเอาเนื้อหลังหูมาลองปลายใช่ป่ะ เขาก็จะตัดมาใช่ป่ะเราก็ได้ยินเสียงการตัดเนื้อแบบกรึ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 บแล้วก็ตรงจมูกก็จะรู้สึกตรง
อืม
เขาตะไบเพราะว่าของปายเป็นเคสแก้ก็คือต้องตะไบอะไรอะพังผืดออกกับไหมออกเพราะว่าเคยร้อยไหมแต่ว่ามันก็ผิดคาดนะเราคิดว่าแบบการตะไบพังผืดหรือว่าไหมออกมันจะต้องแบบเหมือนเวลาเราขัดอะไรสักอย่างเก็ตป่ะเพราะมันดูแบบมันดูฝังลึกอะแต่จริงๆแค่แบบ2ทีแบบคึกๆเสร็จละครั้งหนึ่งที่รู้สึกก็คือการยัดซิลิโคนมันจะแบบแน่นหน้ามากอะแบบรู้สึกว่าแน่นอะแล้วหมอเขาก็งัดไปแล้วรู้สึกว่าแน่นอะแต่มันไม่เจ็บนะทุกคน
เออ
ก็งงเหมือนกันว่าเอ้ยยาชาไม่มหัศจรรย์มากๆ
แล้วหลังจากที่ทำเสร็จอะตอนที่แบบตอนนอนอะไรเงี้ยลำบากไหม
เอาแบบว่าหลังจากออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วกลับมาบ้านแล้วใช่ปะ
เออ
ก็นั่นแหละก็การทำจมูกเป็น ขั้นตอนการพักฟื้นเป็นขั้นตอนเดียวที่รู้สึกว่าลำบากที่สุดมากกว่าตอนผ่าตัดคือมันนั่งนอน7 วันนะทุกคนคือ
เพราะมันหลับนอนอย่างนี้ไม่ได้นะ
มันต้องนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีหมอนรองคอ
มันต้องนั่ง รู้สึกยังไงตอนนี้
ตอนนี้หรอก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่เพราะว่าอีโอ๊ตที่คือโดนศอกจมูกทุกวัน ล่าสุดก็คือเมื่อคืนมีการสูญเสียน้ำตาตอนงงนะตอนไม่ทำอ่ะไม่เคยโดนเลยนะจมูกอ่ะพอหลังจากทำจมูกเท่านั้นแหละโอ้โหสงสัยอยากสัมผัสซิลิโคนมาก
ไม่รู้ตัวไง
เหมือนว่าอิจฉา
ถ้าตอนนี้มีคนกำลังดูคลิปเราเนี่ยเขามีความคิดว่าเขาอยากจะทำจมูกเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำไหม
ทำเลย ทำเลยค่ะความสวยและความปังไม่รอใครอยู่แล้วแล้วก็เราสามารถสร้างความปังได้เองเหมือนว่าเป็นการมาจ่ายเงินหมอนะที่เหลือให้หมอทำ
โห กี่ปีได้แล้ววะ ประมาณ10 ปีละอะประมาณ10 ปีได้ละทำที่หมอไพศาลบางแคนะ
ทุกคนลองไป search ดูนะ
เนี่ยเดี๋ยวหาเพจขึ้นให้เลยว่ามีอยู่ไหม
เฮียโคตรน่ากลัวตอนนี้เหมือนแบบมีใครตายนะเนี่ยน่ากลัวมากตอนนี้นะตอนนี้ ทุกคนอย่าลืมนะคะความปังเราสร้างเองได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
อ่ะโอ๊ย
อ๋อสองหน้า
แค่นี้แหละบาย เดี๋ยวก็มาเรามาดูกันว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินหมูกระทะ
ต้องได้กิน
ไม่ได้กิน
ได้กินไม่รู้เพราะว่าป๊าป๊าบอกแล้วว่าไม่พอไปกินอ่ะ
<laughs> ร้องไห้เฉย
ทำไมอ่ะกินอ่ะ
เอา
ป๊าป๊าบอกไม่พอไปกินอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะต้องถามหมอก่อนว่าหมอให้ไปกินได้หรือเปล่า
ไม่กินก็ถามเขาว่ามันเป็นเพราะว่าควันหรือเป็นเพราะน้ำจิ้มหรือเป็นเพราะอะไร
โอเค
ถ้าเป็นเพราะควันก็สั่งมากินบ้านมาก็ย่างให้
โอเคได้พรุ่งนี้เข้าไปถามหมอโอเคไหมดารางงเลยลูกกินหมูกระทะไหมพรุ่งนี้ โอเคกิน
เห็นไหมเขาอยากกินกันหมดนั่นแหละ
ดารากินด้วย โอเคดารากินด้วย จบ